เปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยเลยนะครับ ข้างในจะมีจอมอนิเตอร์ซ้ายขวา 6 แสนเหรียญนะครับคือประมาณ 24 ล้านบาทล้อเฉพาะด้านในที่หมุนแล้วก็ให้เป็น
สักครู่งานของเราจะเริ่มต้นขึ้นแล้วเรียนเชิญ
base ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
ราคาอยู่ที่ 32 ล้านครับ
When I get in, I take a shower, read a book and feel empowered. Smoking on that sour got me counting down the hours.
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่งานเปิดตัว McLaren 750S นะครับซึ่งเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นอกจากตัว 750 แล้วก็ยังมีตัว Hypercar Speedtail ด้วยนะครับ มาถึงที่นี่ก็จะเจอด้านหลังของเราครับ เป็น McLaren Artura ที่มาต้อนรับเราอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็เป็นการครบรอบ 60 ปีของ McLaren ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีบรรยากาศเป็นยังไงบ้างไปชมด้านในกันครับ
When I get in, I take a shower, read a book and feel empowered. Smoking on that sour got me counting down the hours. Thinking of all the shit that they could do but won't allow us. Then I realized they all some fucking cowards. The world is ours. Me and my brother twin like the towers, and we want it now, never later, no more favors. Done with all these traitors who be haters on
โอเค ตอนนี้เราเข้ามาด้านในแล้วนะครับ เป็นฮอลล์แรกที่จะเข้าไปพบกับ McLaren Speedtail นะครับ เราก็จะมาพบกับตัวประวัติศาสตร์ต่างๆของ McLaren ก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปพบกับตัวรถจริงๆ ด้านในครับผม
So we just stay grinding, trying to hold our chips and thank God for our chance to breathe. They told us, stay quiet, better close your lips. We never thought we'd get our chance.
ตอนนี้เราอยู่ข้างๆรถ McLaren Speedtail แล้วนะครับ มาดูรายละเอียดคร่าวๆนิดนึงครับ รถคันนี้สังเกตอันดับแรกก็จะไม่มีกระจกมองข้างนะครับ จะมีใช้เป็นกล้องตรงนี้แทน ข้างในจะมีจอมอนิเตอร์ซ้ายขวา แล้วก็ล้อนี้จะมี fix เป็นปิด cover นะครับ ตรงนี้จะไม่ได้หมุนตามจริงนะครับ จะเป็นล้อเฉพาะด้านในที่หมุนแล้วก็ให้เป็น aerodynamic ให้ลมออกตรงนี้นะครับ ส่วนคันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีตัวม่านบังแดดนะครับ จะใช้เป็นเหมือนเป็นม่านไฟฟ้า สามารถกดปุ่มนะครับ ปรับให้มันมืดให้มันสว่างได้ไปจนถึงหลังคา แล้วก็ด้านหลังด้วยครับ จุดเด่นอีกตัวหนึ่งของ
ขอเรียนเชิญทุกท่านจับจองที่นั่งได้ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ
Speedtail นะครับคือสปอยเลอร์ข้างหลังครับมองดูเรียบๆไม่มีอะไรใช่ไหมครับจริงๆตัวนี้สามารถเป็นสปอยเลอร์ที่ยกตัวขึ้นมาเองจากตัว body ขึ้นมาได้เลยนะครับ
สวัสดีอีกครั้งค่ะนี้นะคะงานของเราจะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
แล้วก็
เพื่อความสะดวกของทุกท่านนะคะสามารถเข้ามาจับจองพื้นที่นั่งด้านหน้าได้เลยนะคะ
ค่าตัวคันนี้ครับจริงๆเมืองนอกอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์แต่ว่าพอเจอภาษีนำเข้าบ้านเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 400ล้านบาทนะครับ
ที่นั่งด้านหน้าดิฉันมั่นใจว่าทุกท่านนะคะก็จะยิ่งได้เห็น
ซึ่ง อาจจะให้ข้อมูลนิดนึงเกี่ยวกับ option ที่ผมไปเช็คมานะครับ
โฉมลักษณ์นะคะของ McLaren 750S
รุ่นนี้เราสามารถสั่งตัวถังเนี่ยให้เป็นคาร์บอนทั้งคันได้เลยนะครับ
ได้กว้างมากขึ้นค่ะและต้องบอกเลยว่านี่คือนวัตกรรมระดับโลกที่มาพร้อมกับความปลอดภัยสูงสุดระดับโลกเช่นกันค่ะ
ซึ่งจะเป็นคาร์บอนเหมือนประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็นสีรถได้ซึ่ง เฉพาะออปชันคาร์บอนเนี่ยอยู่ที่ 6 แสนเหรียญนะครับคือประมาณ 24 ล้านบาทไม่รวมภาษีนำเข้านะครับ
อีกสักครู่งานของเราจะเริ่มต้นขึ้นแล้วเรียนเชิญจับจองพื้นที่นั่งเลยค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็จะมีออปชันอย่างที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนอย่างเช่น โลโก้ตรงนี้นะ Speedtail ตรง McLaren ข้างหลังแล้วก็ด้านหน้านะครับ สามารถทำเป็นวัสดุแพลตินัมได้นะครับ ไม่ใช่ทองนะครับแพลตินัมที่มีน้ำหนักที่มากกว่าทอง โดยเฉพาะโลโก้ตัวนี้ออปชันอยู่ที่ประมาณ2ล้าน5แสนบาทครับ ไม่รวมภาษีนำเข้า
They told us stay quiet, better close your lips.
ที่เปรียบได้กับ Hypercar ที่สามารถอยู่ได้ทั้งในสนามแข่ง และใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ
มีแบรนด์รถหลาย ๆ แบรนด์ในโลกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าขาด heritage ไปเมื่อไหร่เนี่ย ต้องบอกว่าความขลังของแบรนด์มันก็จะน้อยลง
Get our chance to speak. So we just stay grinding, trying to hold our chips, and thank God for our chance to breathe. So let us breathe in.
ตอนนี้ข้างหลังเรานะครับก็คือ McLaren 750S ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อสักครู่นี้นี่เองนะครับก็ได้ฟังเกี่ยวกับรายละเอียดของตัวรถว่ามีการปรับปรุงอะไรบ้าง ดูจากภายนอกเหมือนแตกต่างกับตัว 720 ไม่มากนะแต่จริงๆแล้วมีมากกว่า 1,000 จุดเลยที่เขาได้ปรับปรุง modify นะเพื่อให้กำลังที่เพิ่มมา 30 แรงม้า แล้วก็จุดต่างๆเนี่ยพวกเครื่องพิสตันหรือลูกสูบภายในของตัวเครื่องยนต์เนี่ยปรับเปลี่ยนมาหมดเลย อัปเดตพวกช่วงล่างต่างๆนะครับ ตัวนี้สีเป็นสีเอกลักษณ์ของตัว McLaren เลยเป็นสี Papaya Orange นะครับเป็นสีส้มเอกลักษณ์ซึ่งมีตั้งแต่อาจจะเห็นตั้งแต่ตัว F1 สมัยเมื่อก่อนมาเลยนะครับ
Stay at home, man. Life been moving fast lately, trying to get a grasp and every day I'm mad lately. Never let it.
โอเค มาดูภายในนิดนึงของคัน 750S นะครับ ตรงนี้ก็จะคล้ายๆเดิมเป็นคาร์บอน แล้วก็ตัวถังเป็นคาร์บอนทับนะครับ จะเห็นคาร์บอนตรงนี้เลย จะมองเข้าไปเนี่ยจะเห็นเป็นคาร์บอนหมดเลยนะครับ สีเนี่ยถ้าดูใกล้ๆเนี่ย Papaya Orange ดูไกลๆเหมือนเป็นสีส้มธรรมดานะครับ แต่จริงๆจะมีเม็ด metallic ที่ค่อนข้างชัดเลย แล้วก็ที่ผมเห็นแตกต่างจากตัว 720 ก็คือจะมี roll bar ครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น option หรือเปล่าแต่เป็น roll bar มันสีเป็นไทเทเนียมนะครับ แล้วก็เบาะที่เป็นทรง bucket มาเลย แล้วก็มีสีตัดส้ม แล้วก็มีภายในจะเน้นเป็น Alcantara นะคล้ายๆของพวก 765 LT ครับผม ตอนนี้เราอยู่กับคุณแชมป์นะครับผู้บริหาร
ครับ
McLaren Bangkok ก็วันนี้เพิ่งเปิดตัว
ครับผม
750S ไป
750S ครับใช่ครับ
ครับผมอันนี้ขอสอบถามเบื้องต้นนิดนึงครับสำหรับคนที่สนใจเนี่ยจองเข้ามาเนี่ยรถเนี่ยรอระยะเวลาประมาณนานแค่ไหนครับ
ก็จริงๆรถต้องเรียกว่ารถทดสอบของเราจะถึงประมาณ
ครับ
ปลายเดือนธันวา
ครับผม
นะครับแล้วก็รถลูกค้าที่สั่งไปแล้วเนี่ยคันแรกก็จะถึงประมาณเดือนกุมภา
ครับผม
แล้วก็ไล่ส่งไปเรื่อยๆครับก็ ข้อดีของรถคันนี้ก็มันสามารถสั่งตัว Spider กับ Coupe อะได้พร้อมกัน
อ๋อ ไม่ต้องรอ
ใช่ไม่ต้องรอ2ปีครับปกติจะต้องแบบคนที่ชอบเปิดประทุนก็กัดฟันรอไปเรื่อยๆ
จะออกทีหลัง
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วตัวนี้ตัว base ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
ราคาอยู่ที่32ล้านครับ
ยังไม่รวม option อย่างนี้ใช่ไหม
ครับผม ยังไม่รวม option ครับแต่ว่าก็ ตัว option จริงๆต้องบอกว่าพอมันเป็น750นะหลายๆอย่างเขาปรับเข้ามาเป็น standard ให้แล้วด้วยเพราะฉะนั้นจริงๆจริงๆก็ต้องบอกว่าเขาทำราคามาค่อนข้างดีแล้วครับใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับผม ครับผม นี้ขอบคุณคุณแชมป์มากนะครับที่ให้ข้อมูลวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ